วันนี้ไปไปโอดิโอน้องเราอ่ะทุกคนไปงานมายา คือแบบไม่บุ๋มไม่แน่ใจว่าน้องไปรับรางวัลหรือไปอะไรด้วยหรือเปล่า แต่มีโชว์แน่นอน โชว์ของน้องเอ่อไปในนามแบบซีรีส์ด้วยอะค่ะ อืม เดินแบบนี้ในซีรีส์อย่าบอกนะ ไปไปโอดิโอไม่มีคู่ทุกคน คืออะไรก่อนลูก หนูไม่มีคู่หรอ ขนาดเดินยังต้องเดินนำหน้าไม่มีคู่อะเดินคนเดียวอะอืมนั่นแหละ ไม่มีเพื่อนไปด้วยเนาะไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูก กลับมามีเพื่อนแน่นอน <laughs> เอาละสิเรา น่ารักมาก สวยอะดูสิทุกคน สาวหล่อเนาะหล่อไหม หรือยังไง แถวสำหรับปุ่มนะ สาวเท่ เท่มาก ดูสิ เท่มากค่ะ คุณจิกกล้องด้วยนะคะ คุณไปไปโอดิโอไทยแลนด์จุกรูคุณจิกกล้องมากดูอือน่ารัก
สวัสดีค่ะ
กราบสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เชิญค่ะ โอ้โห
โอ้โห
มาเป็นทีม มาเป็นทีม
มาเป็นทีม
ค่ะ
ก่อนอื่นขออนุญาตนะคะแนะนำทีมเราหน่อยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
สวัสดีครับพวกเรานักแสดงซีรีส์ บี เฟน เจตนาไม่ลืม ผมปายปายโอริโอรับบทเป็นหมอรันครับไม่
สวัสดีค่ะ น้ำจุฑามาศหวังสวัสดิ์ค่ะ รับบทเป็นคุณละลินค่ะ สวัสดีค่ะ เฟเฟทิตยาพรประเสริฐสมรับบทเป็นดาหวันค่ะ
สวัสดีค่ะ ฮานะอัญญพัฒน์รับบทเป็นคณิตค่ะ
สวัสดีค่ะ ฟ้าสาสารวารีศรีพิไลรับบทเป็นจินค่ะ
ฝากโชว์หน่อยค่ะวันนี้มีโชว์ด้วย
วันนี้มีโชว์พิเศษจากพวกเรา บี เฟน นะครับ ก็คือเป็นผลงานเพลงที่ประกอบซีรีส์เรื่องนี้มาร้องที่นี่ที่แรกครับผมใช่ครับ แล้วก็มีผลงานเพลงของปายนำมาร้องที่นี่ด้วยครับ
ที่แรกเหมือนกัน
ที่ที่แรกที่แรกที่นี่แหละ
ตอนนี้ถ่ายทำไปถึงไหนแล้วคะซีรีส์
ตอนนี้ซีรีส์ถ่ายทำไปประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับผมใกล้แล้ว
จะได้ดูกันเดือนไหนคะ
จะได้ดูแน่นอนในเดือนพฤษภาคมนี้ครับผมฝากด้วย
อ่าฝากซีรีส์ด้วยค่ะ
ก็ฝากซีรีส์ บี เฟน เจตนาเจตนาไม่ลืมด้วยนะครับเป็นซีรีส์เรื่องแรกของปายแล้วก็เรื่องแรกของทุกๆคนเลยก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพฤษภาคมนี้ได้ชมแน่นอนทางช่องเก้ากดสามสิบครับ
ขอเสียงกรี๊ดหน่อยแฟนคลับไปไปโอริโอและบีเฟน The Series นะคะขออนุญาตเซ็นจารึกกันไว้หน่อยนะคะเป็นที่ระลึกค่ะวันนี้เนี่ยจะได้ดูโชว์อย่างแน่นอนนะคะกับการร้องเพลงประกอบซีรีส์นะคะซึ่งเขาบอกว่าเขาได้ไปโชว์ที่แรกนะคะที่ต่างประเทศ
ค่ะ ค่ะ โอ้โห
ที่ไทยก็ถือว่าเป็นการโชว์เพลงประกอบซีรีส์ที่แรกในประเทศไทย
อืม เอาละ
เอาละ
เตรียมเลยนะคะเซ็นไว้เรียบร้อยขอบคุณมากค่ะ
นี่ อ่าปากกาเซ็นได้เลยค่ะเซ็นต่อได้เลยนะคะ
เชิญ ไม่ใช่ค่ะ เดินเข้าฮอค่ะคุณ <laughs> แหม
นี่ ตอนนี้นะฮะใคร เป็นแฟนคลับปายปายโอริโอบ้าง
อ่ะ
นี่
เนี่ย
นี่
เขามารอคุณแต่ตีสามแล้วนะ
แล้วเขา จริงเขามารอคุณตีสาม
ใช่เขาบอกมารอแต่ตีสามแล้ว
แล้วแฟนคลับปายปายเนี่ยอยู่ทุกหย่อมย่านะ เขาไปแทรกแทรกแฟนคลับบ้านอื่นๆทุกบ้านเลย
<laughs>
เขาไปแทรกทุกคนบางคนบอกว่า
เอ อ
มาช้ามาไม่ทันก็เลยขอแทรกแทรกนิดหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเดินไปตรงไหนเรียกปายปายได้เลย เรียก บี เฟน The Series ได้เลยนะคะ เรียกแล้วก็กรี๊ดได้เลยนะคะ ใกล้ชิดกันแบบนี้ค่ะ มีที่งาน Superstar Idol Award สองพันยี่สิบห้า ค่ะ อ่ากลับเรียนเชิญค่ะ ขอบคุณค่ะอ่ะขอเสียงกรี๊ดหน่อย ไม่ตกไม่ตกเสียงยังดีอยู่
ค่ะ
นะคะ นี่ส่วนด้านเราค่ะ
โอ้โห
ขอเรียนเชิญนะคะ ดี เอฟ เจ Entertainment